คำเตือนคนกลัวความสูง วิธีที่ดีที่สุดเราแหงนหน้าขึ้น แล้วเราก็เดิน อ่าเราจะ เรามาเที่ยวสกายวอล์กวันนี้สกายวอล์คดอยติ เดี๋ยวกระทางขึ้นนะผมไป ไป ไหนเขาเดินไปทางไหน ฮะ เคยมาไหม
ไม่
เราก็ไม่เคยมาเนาะ
เขาก็เพิ่งครั้งแรกนั่น
ครั้งแรกเนาะ
บริการรับส่งขึ้นสกายวอล์กเนาะ เราเดินไปแล้วก็มันจะมีอะไรมันจะมีรถขึ้นไป มันให้ขึ้นไปฝั่งไหนวะ
มันมีตังสดไหมเนี่ยเผื่อ
นี้
วังมัจฉา เลี้ยวซ้าย
มันมีรถบริการขึ้นข้างบน
อ้าววะ
เออ
เออวะ ไป ไปแล้วมา
ไปแล้วคันหนึ่งเมื่อกี้น่ะ
อ่ะ
เนี่ยมันมาใหม่แล้วเห็นไหม
อ่ะแล้วเราจะไปยังไง
ก็รอขึ้นไปกับเขาไง
ฮะ
ก็รอขึ้นไปไง
อ้าวเดินไปงี้ไม่ได้บ่
ไม่รู้ขึ้นทางไหน
จุดบริการค่ะ
ข้างบนนี่รถรับส่งนี่บริการ รับส่งขึ้นขึ้นเสร็จเขาให้ลงฝั่งนี้มั้ง
อ้าว
ถ้าทางจะใช่เลยเออ
เอาขึ้นไปฝั่งนี้ไม่ได้บ่
บ้าบ่ไม่งั้นเขาจะเชิญเงินตาม
ไปถามเลยเอา
บริการไปบอกครับ
ขึ้นสกายวอล์กไปทางไหนคะ
ขึ้นสกายวอล์กมาข้างบนครับผมก็ไปซื้อบัตรเข้าข้างบนครับแต่อันนี้เป็นบัตรนั่งรถบริการนะครับ
อ๋อ อ๋อเราเดินไปนี่ก็ไปขึ้นซื้อข้างบน
ขึ้นไปนี่ใช่ไหมคะ
ใช่ถ้าเดินไปเดินทางเดียวนะครับแต่ถ้านั่งรถไปซื้อบัตรนั่งรถตรงนี้คนละยี่สิบบาทไปกลับ
อ่าครับ อ๋อ อ่าครับผม เราออกกำลังกาย
ไป
ไป รถมัน นั่งทั้งชีวิตเลยเว้ยรถ เดินมั่ง เดี๋ยวเดี๋ยวครับเปิดใช้บริการ ไปเราขึ้นข้างบนเอา ไป เข้าไปดูเสียค่าบริการข้างบน
วิวอยู่นู่น
เราก็มาถึงยอดแล้วครับผม เราก็จะเดินไปฝั่งนี้ ปิดกี่โมงห้าโมง
ปิดห้าโมง
ไปดิไป
ไม่ มันเพิ่งจะสี่โมงไง
ขึ้นมาตรงนี้ยี่สิบบาท
ไปกลับไง
มันจะมีไปกับยี่สิบบาทโดยสาร ไปกลับยี่สิบ ถ้าใครขี้เกียจเดิน นี่มันคืออะไรปะ
ห้องปฏิบัติธรรม ไม่รบกวน
อ๋อห้องปฏิบัติธรรม อ๋อที่สมาธิเขา เนี่ยเราก็จะพาไปชมวิวข้างบน
จะรบกวนได้ไงรถคุณแก่ขนาดนั้น
อ่ะเรามาถึงยอดละ อ่ะเราตอนนี้เรามาถึงที่แยกดอยติ มันจะมี ที่ถ่ายวิว มอเตอร์ไซค์ห้าง เห็นไหมเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศ มีแต่รถคลาสสิกเลยไปดูกัน เล็ก มีกุญแจไหมวะไม่มี สามล้อ สามล้อถูกหวย รถลากม้า ม้าลากรถ โอ้รถคลาสสิก โอ้ถึงยอดแล้วเว้ย แต่ไม่ใช่ตรงนี้ใช่ไหม ปะ
นู่นไปทางนู้น
ไปสกายวอล์กปะ
ไปไปสกายวอล์ก
ไปเราไปสกายวอล์กต่อแล้ว เรามาเสียค่าเข้า คนละเท่าไหร่ห้าสิบคนละห้าสิบบาท
ห้าสิบ สองคนค่ะ
ไปเรา นะทางขึ้น
อืมโอเค
ไปเหงื่อไหล ก็จะมีชุดให้ กันลื่น เราก็ใส่เลย ไม่ต้องถอดรองเท้าใส่แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ เราขึ้นไปเลย ทางไหน รองเท้าหลุด ครับผม โย่เราก็มาถึงแล้ว ไปดู คำเตือนคนกลัวความสูง วิธีที่ดีที่สุดเราแหงนหน้าขึ้น แล้วเราก็เดิน อ่าเราจะไปเงย
หันหน้าหน่อย
เราจะไปเงย ถ้าเราก้มปุ๊บ เนี่ยเนี่ย เรา let's go เดิน เฮ้ย เราต้องเดินตรงคานครับผม นี่การเดิน
ตรงๆเลยนะเว้ย มันไม่มีอะไรที่ว่ามันจะยากไปกว่านี้นะเว้ย มันไม่มีอะไรยากไปกว่านี้แล้ว เราอย่าไปมองดิ โอ้ขาสั่นเลยว่ะ ไอ้ไปกลัว เฮ้ยเอ้ยตายเลย
จะไปได้ไกลไหมนี่นะ
ถ้าเรากลัวเราต้องมองไปข้างบน เชื่อ เรามองข้างบนเราจะมองไปข้างล่าง ดูขาดูขาสั่น <laughs> ไปดูบรรยากาศ Let's go หืมลำมา ฟันเหลือง เหลืองจริงเหรอเว้ย
มันมันกลัวโดยอัตโนมัติตัวนี้นะ
โอ้ ที่หนึ่งเรามาถึงแล้วเราพาไปจุดที่สอง มันจะกว้าง โอ้ อลังการงานสร้าง เราจะมองข้างล่างเรามองข้างบนไปโอ้โหตาลายสัตว์เอ้ย โอ้ขาสั่นแล้ววะ
มัน มันมันมันอันนี้อัตโนมัติเลยนะนี่น่ะ เริ่มเวียนหัวแล้วนะ
ทำใจก่อน ไปนั่งกันละ จะบอกว่า พระแม่เจ้าขึ้นมาได้ไงวะเนี่ยไอ้สัตว์เอ้ยโอ้โห ขาสั่น
เวียนหัวแล้วไปรีบดูจะได้ไป
ตาลาย
ทางนั้นน่ะ
ไปต่อ ฮะ ไม่ได้กลัว พักเหนื่อย โอ้ตาลายอย่าไปมองข้างล่างเด้อ ถ้าใครมาเด้ออย่าไปมองข้างล่างเรามองข้างบน ถ้ามองข้างล่างปุ๊บ โอ้โหเหี้ยตาลายเลยอะ ว้าว ถึงแล้ว ตาลายพี่น้องเลย พอแล้ว โอ้โห ไป
อืมอย่าผลักดิตก มัน
เดิน
มันมันใส่อย่างนี้ไม่ค่อยมีใครกล้ามาหรอกไม่ต้องห่วง แล้วถ้ามันยิ่งใส่เหมือนในแบบเหยียบปุ๊บแตกปั๊บนั่นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย ไป พอละ ถอดใจวะ ขอยอมแพ้ ตาลาย ไป ยอมแพ้แล้วไปบ๊ายบาย ไม่ไหว